สวัสดีพี่น้องผมทุกคนครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ บรุกลินนะครับผมบรุกลิน นะครับเป็นเขตบรุกลินบริดจ์นะครับหรือว่าสะพานบรุกลินนะครับ รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาปั๊ดหน้าต่างสีก็อยู่ต่างประเทศเลยครับพี่น้อง บ่พอกันดูกับพี่น้องทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็ พามาซิมเบียร์ครับผมเป็น ที่มีชื่อเสียงของโซนนี้นะครับชื่อว่าบรุกลินบรูเวอรี่นะครับเป็นโรงเบียร์นะครับโรงเบียร์สดเลยครับผม สุดยอดครับพี่น้องสุโกยครับมื้อนี้โกไบโอฟาร์มครับผม สิพา ไปซิมเบียร์ที่เป็นเบียร์ที่มีชื่อเสียง ของ ท้องถิ่นนะครับบ่เพียงแค่เป็นท้องถิ่นครับเป็น ระดับโลกเลยครับตัวย่อของเขานะครับเป็นโลโก้เขาเป็นตัว B นะครับผมเป็นreference เนาะเขาเรียกอะไร ตัวแทนของ B นะครับเบียร์กับบรุกลินนะครับผมสิพาเข้าไปดูข้างในครับผมพี่น้องไปดูเลยครับผม ด้านหลังผมนี่ครับก็เป็นแบบ ถังต้มเบียร์ครับแบบเบียร์สดเลยครับผมนี่คือสัญลักษณ์ของเขานะครับบรุกลินบรูเวอรี่นะครับถังต้มเบียร์ครับสดมากครับพี่น้อง นี่วันนี้ผมก็มาพร้อมกับ ประชาชนเบียร์ครับผมเสือประชาชนเบียร์นะครับผม ไปครับผมไปดูบรรยากาศข้างในครับผม
I have everything else. I have the cake.
ตอนนี้ผมก็อยู่ หน้าบาร์นะครับผม พร้อมจะสั่งแล้วครับผมมี เบียร์หลายอย่างครับผมเบียร์สดแถบ หลากหลายครับผมเป็นต้นตรับเขาแล้วเลยครับ สั่งเบียร์เขาขึ้นมาเอง เห็นแถบไหมครับ อยากให้ประเทศไทยเขาครับประเทศไทยเขามีอยู่ทั้งหมด 77-78 จังหวัดนะฮะ ก็อยากให้มีแบบ อยากมีแบบ เบียร์ local นะครับแบบ77จังหวัดนะครับ OTOP นะครับ One Tambon One Beer ใช่ครับไป ตำบลใดก็มีเบียร์แบบ ของตำบลนั้นไว้ให้กินนะพี่น้องไปจังหวัดใดก็มีเบียร์ของจังหวัดนั้นไว้ให้กิน ก็เป็นการ กระจายรายได้สู่ชุมชนเอาวัตถุดิบของ ชุมชนนะครับมาสร้างเป็นเพิ่มมูลค่าเพิ่มการท่องเที่ยวเข้าไปครับผม เหมือนกับ บุกลิน เหมือนกับของที่นี่นะครับผมอยากประเทศไทยเป็นงั้น ครับผมวันนี้กสิผ้าซิมเบียร์ครับผมมีหลายแถบครับพี่น้องปะสุโก้ยน้ำกันครับผม
Ladies and gentlemen, live from New York at the world-famous Brooklyn Brewery in Williamsburg, who's ready to win some prizes?
ไปเลยครับผม
Oh my goodness, look at this. Everybody's ready to win. Thank you so much for joining us. Can the people in the back hear me okay? Can you hear me okay? Good. Thank you so much. I'm just going to turn down my music a little because I want to just show the people at the bar. Just show the people at the bar.
ครับตอนนี้ ผมก็ได้
Very nice. Okay, very nice. Okay.
Tasty Room Bar มานะครับ ก็
All right, I'm going to give you your board,
เรียกทดสอบ ได้ 4 แก้วนะครับผมก็ได้
and you are going to take that and your beautiful clock
ลาเกอร์ นะครับ Mid in Place
back to your table and then come back here and I'll show the next prize.
Local One นะ ครับ p o Art IPA นะครับก็คือเรียงตามนี้แล้วก็ เพื่อนผมก็ได้
Jamie, go ahead, take those back to your table.
ก็เรียงตามนี้เหมือนกันนะครับ
All right, everybody, clear your boards.
อันนี้ของผมเนี่ ย
You know what to do.
อันนี้เพื่อนๆเรียกมาเป็นแบบนี้นะครับผม
Clear your boards. I'm going to stir up my bingo numbers here in my bingo cage, and then we shall proceed and play
ของเพื่อนอีกคนเป็นตัวนี้นะฮะ
yet another game. All right, Jamie, heading back. Jamie, just stay right here as I explain the prize. Ladies and gentlemen, for our next prize, guess where we're going? We're going to Europe. We're going to Europe, everybody! Here's where we're going. We're going to England. We're going to France. We're going to Sweden. We're going to Germany. We're going to Holland. Any country in Europe that has a history of royalty. Because this prize that we are giving away looks like something you'd see in a castle or in a palace in Europe. And you might see this in America in a museum. Now, this is a replica of something that evokes another